ตอนนี้ก็ประมาณ4 ทุ่ม4 ทุ่มกว่าแล้วครับ
เมื่อเราบอกป่าเฮามาใส่นะ
บรรยากาศ เกี่ยวเมดก้อนปลาครับผม
เราอยู่ใส่ เราอยู่ใส่เนี่ย เข้าไปแล้ว
ลุกนี่ลุกนี่
แต่ระดับมึงอะกูเลยไม่ค่อยเชื่อ
ทำไมมึงไม่อ้อยกล้วยอย่างเงี้ย
แดงน้ำเนี่ย
สวัสดีครับผมนายฮ้อยเคนคนมักหาครับผมมื้อนี้เข้ามาแบบเร่งด่วนครับผม มาเบิ่งเขา สักปลากันครับ น้ำขึ้นแน่นๆเดียว นี่นะ
บอกว่าไหม
ครับท่านหอดจุดหมายครับ แต่ว่าเขาพอครับข้างทางเนาะ
นี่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 หมูไฟโค้งหมดนี่
มีมา3,000ครับผม4,000 5,000ครับผม เบิ่งอุปกรณ์เขาครับ เลิกงานมาค่ำๆเขาก็ มา หาคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เหมือนน้ำท่วมครับผม จึ๊บ
เจ็
เรียบร้อยครับผม หนึ่งแต้มครับ ปลาช่อน
ไอเห็นอยู่รอพุ่นเดี๋ยวมาหันนี่
จะซักได้บ่มัน
บ่
ไอ้พวกเอาทำมาใส่นะ
นี่เดี๋ยวไอเกียร์มีตัวนึง
ซัก เฮ้ย จุ๊บโอ้ อยู่วะ
ยี่ยี่จื้อมั้ยบ่อยู่
เอานั่นดิ
เฮ้ย
ก็ขาวอยู่นี่เนาะกัน
นี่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 บอกอ้อยไม่ตายเห็นมันนี่
เอาไหมเอาไหม
นี่ไม่ตายไง
แม่นบ่น่ะแม่นขาวๆมันตายบ่น่ะ
บ่แม่นปลาหิ ปลานี่คือเป็นจังซี่
หนึ่งเตรียมครับผม ต่อไปเอียงกัน
ตายยังไง
เคียงหน่อย
ปูเนี่ยอีปูอีปู
โอ้เจ้าเบิ่งขอจือนี่
อีกี้อะไรนี่
เดี๋ยวพาไปเบิ่งไม้น้ำท่วมเนาะครับเนาะ
เจ้าเอาอีปูนี่
ตอนนี้เขา
อีกี้ได้นี่
ร้อนครับ ครับท่านเจอเห็นแล้ว ครับ
เดี๋ยวนี่
ข้อหน่อย
แต่ที่ไม่ได้ซักกันนี่สิ
นี่รุ่นหน่อยๆครับผม แบบบิ๊กใหญ่พอขึ้นมาเลย ต่อกับปลาเค็ง
ไอ้น้องใส่มาบ่ดิ
ปลาเค็งอะไรครับผม ใต้นี่
นี่นี่เจ้าไปใช้แน่ อยู่ไงอยู่ไงอยู่ ซ้ำสี่มือสี่มือเออสี่นิ้ว
สี่ นะครับ หนาวัดครับผมหากินแถวหนาวัดเนาะ <laughs> มันแถวนี้ครับ อันนี้เป็น ขางสวน ตะเลิมครับผม พ่อเฒ่า ไปครับ
เจ้ายำลงพื้นแล้วค่อยหยิบขึ้นหรอ
โอ้ย กูสิยำยังไง
พันเจอได้ตัวน้อยครับผมมาเบิ่งในของโอ้ของเขาเนี่ย น่ารักครับผม ปลาก็น่ารักคือกัน <laughs> เนี่ย เรียบร้อย
เรียบร้อยมีเขียดมีถุงเขียววะ
ใส่นี่ก็ได้ ถ้าเปิดเอามันบ่ดูดอก
เขียดเอานะ
โอเคโอเค
นะครับผม รอไปรอมากับเริ่มมาขางวัดแล้วครับว่าหันอยู่หน้าวัด หากินน้ำขางอี
กินน้ำสีได้พี่น้อง
เรามาลุ้นน้ำพันเจอครับผม ให้เขียด
กินขี้เดียนดิ
งูดินบ่นะ
มึงกินงูดินวะ
ครับผมเบิ่ง
เขียดกินงูดิน
มันสีขี้เดียนนั่น
บ่กล้าจับแล้วมีงูดินเลย
ไป ปล่อยมันครับตัวนี้ถือว่า โชคดีไป
โอเคก็เดี๋ยว
เมื่อพันเจอแล้วเอาปลาลอยผม
เจ้า
ใครยวน
ถืออยู่ดิ แต่ว่ามันถืออยู่ดิ
สอมบ่เสียไปนำ อยู่บ่
แต่ว่ามันถืออยู่ดิ
ถึกอยู่แต่บ่อยู่นี่
มันบ่คมแม่โมมึงมันบินหมดเหรอ
มันเข้าไปหมด
เขาจะย่างไปถึงไหนเนี่ย ใส่เป้าหมายเขาที่สร้างเดี๋ยวพุ่นบ่
มีงานหัดวันนี้
เปิดขึ้นดู
โอ้ไผเปิด ใส่เบ็ดวันนี้ เลิกปานนี้ ป่าเป็นแต่ป่าหน่อยนะครับเนาะป่าขึ้น มันใกล้บึงครับมันเลย น้ำท่วมแถวนี้ หาทีมงานครับ
ซิดออกเลย
เฮ้ย ตัวบักใหญ่
มันคู่กันไปออก
สวัสดีครับวันนี้เราก็ถึงที่หมายแล้วครับผมนี่
อย่างบอก
น้ำท่วมจักหน่อย เราจอดรถยางไปเนาะ หาปลาไปนำครับ แต่ปลาก็ได้มาแล้วว่าหั่นได้บ่หลาย มืดแหน่จักหน่อย เดี๋ยวพาพี่น้องไปเกียงๆอยู่ดอก ครับสัมภาระเรา เอาเบ็ดมาใส่พร้อม ตอนนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มครึ่ง เนาะ ครับทีมงานเรา ไปครับ
นะจะลองอะไรกันรถ ครับ ยังไปใส่ดีไร ต้มหมดเดียวมิดยังกินเลยไป
ไปครับนี่ ด่างพันเจอครับผม นี่มาแล้วตัวปลายัง
เจออะไรไปเชียงครับ
นี่ทุ่งเชียวก็อีเชียนอ่ะ
ปลาคิง หนึ่งเตี้ยมครับผม
คุ้มค่าด่างวันนี้
ด่างซื้อเจ้าบาทเลย อ๋อ
350
ด่าง300ครับผม
ดี
เราไม่รู้ว่าสีแดงยังไง
ด
มอไซค์
ไปยังนี่
เอ้ยอย่าว่าพี่หนุ่ยขี่หนีขี่ไก่ตัวไป
อู้ พอ
โอ้ปลาช่อนครับผม
จิปวดตั้งไหนเนาะบัดนี้
ตายป่ะ
ตายแล้ว เผาสถานเดียว
แข็งไปนะ
กะกำลัง เท่าๆนี่แหละ
ทีนี้เรามากินข้าวทงครับผม จักมากินข้าวหรือกินเหล้าเนาะครับเนาะ ผมว่าเหล้ามันสิเป็นส่วนหลายแล้ว <laughs> ทางพุ่น เพิ่นเขาเจ้ามายามของเพิ่นบ่
บ่มองของเพิ่น
ฮะ
มองของเพิ่น
ของไผ
เพิ่นก็ยามเอาคือกันเนาะ
บ่แม่นจักรยานมา
หัว
หนังไม่ใช่นี่เงินดีกันวะ
นี่ครับผม เลาะมาเรื่อย
นี่ยังไงสิปวดเลยนี่สู
ลูดออกเลย
คุ้มค่าด่างวันนี้350 บาทมันแพงเลย
โอ้น้ำเพียงหัวเข่าพี่น้อง
ผู้สาวสี่หายไปขอผู้สาวสี่หาย
ไม่เอาที่ไหนบอก ไอ้ขอเหรอที่ด่าง ที่ไอ้กดด่างป่าอยู่กลางนี่
ด่างลอยครับผม โอ้พี่อีกตัว หนึ่งปลาดุก เอ้ยว่าแบบ
ตักเอามือนี่ โอ้แม่นนะวะ
ปลายังอ่ะ
มันติดด่างก็จะมันหลุดกันเลยสุดตัว
โอ้เอ้าฮิหลุด
หลุดหามเอ้ย
โอ้ยเห็นตัวแล้วครับมัน
ไปลุกหลุดแม่เกมมันนี่เห็นบ่เห็นแต่ตัวมันนี่
ไปเรื่อยครับผม
เดี๋ยวไอ้กำลังสุดแล้ว
ยาวบ่โอ้ยสิสุดแล้ว
สุดแล้ว
รอยางน้ำตัวผู้ถ่ายอะไรกันหรอ
โอ้เบิ่งปลาครับ
ไอ้บนผมปวดบ่ได้ตอนนี้
พ่อบาทไปเลย
ปลายังอ่ะ
โอ้ย
ม้วนไหมเจ้าถือไหม
ไม่รู้วะ
ปลา
เพี้ยนหรือเปล่าเพี้ยนขาว
ตะเพียนครับผม โอ้ รายการผมนี่ปลาควาตัวนึงครับผม
โอ้นะครับ ช่อนไอช่อน
นี่ก็คอคือกัน
ช่อนครับ
ปลาสลิด
ผมไปได้
<laughs> นี่ครับตัวหนึ่งโอ้ ติดรัวๆผม
ตายเลยว่ะ
โอ้นี่ตัวหนึ่งเนี่ยไปยังนี่ นี่
สลิดสลิด
สลิด นี่ครับปอกป้ออยู่โอ้
ดูนะ
ได้ต้มแล้วครับได้ต้มแล้ว
เอาละไอ้เจ้ย
อันนี้เป็นกระปูนะ
ก็มันต้องไหวที่ไหน
แม่
ใส่ด่างไม่เฉย
นี่
ไม่แม่นได้
ด่าง
สักข้อมันก็ได้ เจ้า
เด้ระดับเลย
ปรากฏ
โอ้ลำบากเลยบาด
ครับผมโอ้ผีด่างร้อย ร้อยมาก ยามด่างครับผมยามด่าง ว่ามันยิน ข้างนอกกันว่าอีซักคือกัน โอ้ยปลาดุกนี่
ไปไม่นาน
ดุกนี่ดุกนี่
โอ้
ดุกนี่กับมาผม โอ้เบ็ดเงียตา
มีสมองเนี่ย
เข้าใช้น้ำเจ้า
ใส่ผลงาน โอ้ ครับต้มแล้ว
ต้องเขียนเรื่องไอ้เหี้ยผมคือสายคอ
ต้มแล้วไป น้ำโคกน้ำแดงมีมัด กองเขา
ยังตัว
พริกน้ำไปครับผม สวัสดีครับวันนี้เราก็ถึงที่ไม้เทียบร้อยครับผม นี่เทียงหน้าเทียงนาน้อย คอยรัก มึง เขาเตรียมเสบียงครับดังไฟก่อนเนี่ย แม่งหลายครับผมไรแม่ง ข้างใต้เป็นกระไส้
ทางสามอย่างกัน
ป่าลงไว้เนาะเนี่ย
ดังที่
กันป่าลง เพื่อมันมาหลาย
มันมีหินห้องอยู่
อันนี้เป็นปลาที่เขายำด่างนะครับผมด่างเข้าหมดละ
ตอนนี้แม่งเลย
ไอ้
นะ
ยังบ่เปียก
ปลาสลิดปลาคอปลากดครับผม ปลาดุกก็มี เสบียงเรามาเบิ่ง
ลินลินโมลิน
ปลาอีกถุงหนึ่งครับผม
นอนแล้ว
สองถุงเนาะเพราะว่าคนเราหลายเราตักช่วยกันครับผม แหม ปลากาครับผม ปลากาปลาตะเพียน ปลาค่อน้อยก็มีครับผม บ่ไว้ชีวิตครับ กินหมดซุอย่าง มื้อนี้เรา พร้อมครับผม ลุย นอนนาจัดไป แหมพรานเจอ เบิกเนตรแล้วครับผม เปิดทางดวงสวรรค์ให้เราแล้ว เราก็สิ รับเศษปูครับผม
ให้แล้วอ่ะตากล้อง
นี่ <laughs> มันเอาบ่เลยว่ะ มันไปหน่อยเอามาตั้งไว้ก่อน
มาขโมยก่อนเลย
เอาเนี่ยก่อนหมูเนี่ย
เดี๋ยวตั้งก่อน
เออนี่อยู่คนนี้เออจังดังไฟติด
เออติดกินตำ
ดังไฟ
ไอ้ฝ่ามันบ่ติดอยู่นี่
ดังไฟ
เออนี่เห็นเราผู้ปวดหัว
2 ชั่วโมงครับ
ตัวผู้หญิงกูหมู่
เออ
ดังไฟ2 ชั่วโมงคือพานกอบครับผม
เจ้าที่เจ้าที่ วันนี้ได้
เหยียบเอียงก็บ่รู้
บ่ติดว่ะเดี๋ยวต้องจูนใหม่ก่อน
พานกอบก็สิ2 ชั่วโมง ดังไฟ
เอ้ยกี้เลย
หอยครับผม
หอยขาว
สิกินหอยดิบ หอยดิบตามหลัง เออ
สุภา
โซฟาครับผม
ยอดได้บ่ยอด
ไปใส่ได้ยอดเอาวะนี่
บ่
นี่มันยังตาดีใส่ยังใส่ตาเบา
ได้บ่
ซักได้อยู่ครับ พูดไม่ได้อยู่พุ่นข้างมาหน่อยพุ่น
ย่างใต้เอานี่
แม่นครับ ย่างกันเมื่อยจะมาหาหมองนั่งเต้าเมื่อยเฮ็ดครับ
วันนี้สิย่างบ่วันนี้
แม่น เย็น
เอาเลย
ครับของคือขี่รถมาได้
โอ้ยผู้ใดว่ามา
โอ้ย มันอ้วนเนี่ย
ฮะ
เนี่ยมัน
เนี่ย
มันหลายพูดมันหนาเชื่อ
เราใส่ก็ต้องเสือคนมันบัด
แต่ระดับมึงอะกูเลยไม่ค่อยเชื่อ
ถ้ามันไม่อ้อยกล้วยให้เลย
แดงครับเนี่ย
มีแห้งครับผม
โสภา
เอาละเนี่ย บวกข้างนี้ละ <laughs> ที่ดินไรเถอะ
เวลาทำขีดยี่เลยขีดตัวนี้
ไป เอ้าพาเตือแล้ว ทางไหน
ทีนี้ไปตั้งที่เตียงนะ
เยอะ
สวัสดีครับนี่มาแล้วครับ
ห่อนเนี่ย
ปูนาครับผม ปูนา ก็มีแต่กระดวง
กับพี่น้องสบาย
เจอแล้วเด้
นะครับผมเมืองเกียวรถโอ้ มีแต่ผงชูรส
ถ่ายยูทูบอยู่
มีแต่ผงชูรส
เนาะมันแซ่บไหม
พันกรอบ ยังมีแต่กระดูกครับผม เดี๋ยวเบิ่งปูกันนะ มันเนี่ย โอ้เขาจำพี่น้อง เขาจำ <laughs> ทั้งหมดเนี่ยปิ้งปลาผม หามาได้ครับยังรวดเร็ว <laughs> รวดเร็วทันใจมากเลย
อ้าว สมบูรณ์
อ้าว
อืม
อร่อย
กล้าโซ่ครับ
ยำมาเลย
ว่า
<laughs> ท้องฟ้าก็โอ้บ่เห็นฮอดดาวกล้องอิหยังวะ มืดครับ
อืมจากผัก
จนพาใจไม่ปี
นะครับเดี๋ยวขออนุญาต เคี่ยมเราก่อน <laughs>
ระวังอันแมวเป่าเด้อ
ครับวันนี้
ตาย
นะครับปิ้งปลาสุกแล้ว <coughs> เตะ
มันนึ่งเขาสุกไป
<laughs>
มันนึ่งเขาสุกไปสุกแล้วไอ้มาแม่
สวัสดีจะค่ำ
หิวเขา
ตอนนี้
เจอปลาดุกไอ้ปวดหัวหน่อยสารบ้าง
ก็ประมาณ 4 ทุ่ม 4 ทุ่มกว่าแล้วครับ
เมื่อเราป่าเขามาใส่นะอย่าง
บรรยากาศ เกี่ยวมดก้อนปลาครับผม
เราอยู่ใส่ เราอยู่ใส่เนี่ย
ครับ
เขาก็เรา
ขอให้ไม่ได้
เค็มๆหวานๆครับผมบวกเนื้อปลาเข้าไปปลาก็สุกโบ้เนี่ย
โอ้ย
ปลาช่อน
เขาเปียกเขาเปียกเลย
แล้วก็บวกเหล้าขาวครับผม นี่บรรยากาศ
เห็นเป็นกล่องมันนะเป็นกล่องมันนะเป็นกล่องมันดิ
แกงที่นั่นดีนะ
นะ
ตีใส่กล่องเลย
ดีนะ
เดี๋ยวให้ปูจะค้ำไปดิ
บอกให้เต็มนี่บ่ ค่อยก็ได้ปะ ผมบอกอยู่มันบอกไป พี่แกน้ำไหมนะ
ไม่ใครสนใจกู
นะครับ ได้เวลาของเสือครับผม กิน แล้วก็นอนครับผม
ไปเยอะ
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยโอ้
นั่นบริในปู เอาละ
กินจนเมาหรอตัว
พี่เจอเอาเสียน้ำมาให้แน่
ไอ้ปากไอ้ปาก
พี่เอามาเนี่ยไอ้เกม
ครับผมมากินข้าวกันครับ มื้อแลง ไปเดี๋ยวครับ ยามปลาอีกครับ
พี่เกียวอยู่ใส่สู
ขอ ประหยัดดื่มดำกันครับ
พริกน้ำปลาไหม
กินมากบ่
อึ๊บ ปาดตัว
พี่มีบักน้ำนั่นได้
เต็มเลยก็บ่มีครับ เพียวๆ จัดไป